มาแล้วจ้าประเดิมบนเครื่องบินจ้าน้ำส้มจ้า นี่ก็คือเจ็บไม่ไหว สวยมากทุกคน แวะนะ ขอให้พรุ่งนี้ฝนไม่ตก
My.minkyong
สวัสดีค่ะ มาเจอกับ MY.minkyong อีกแล้ว สภาพตอนนี้ก็คือเตรียมไปนอนบนเครื่องบินเนาะ
ใช่ค่ะ
รอบนี้เราจะพาไปทริปใหญ่ไฟกระพริบมากๆ น่าจะต้องแบบแตกเป็นหลายๆคลิปเลย
มาก
เพราะเราไปทั้งหมด สี่ ประเทศเลยนะทุกคนก็จะมีประเทศอะไรบ้างนะ
ใช่ มีไปเนเธอร์แลนด์ เบลเยียม ไปสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ฝรั่งเศสจ้า
ใช่ค่ะ มาจบกันที่ปารีส Emily in Paris ของเราอ่ะโอ้ยตายหมดรถชนไม่ใช่
เอมิลี่ ใช่อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ใช่
กระแทกโอเคค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปสนามบินกันนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเนาะ ถึงสนามบินแล้วนะคะ เรียบร้อยร้อนมาก
ใช่ ใช่ ร้อนมาก
อันนี้คือผู้ร่วมทริปของเรา
ไม่เห็นเลย
ประมาณนี้
ใช่
ทั้งหมดจะมีประมาณเก้าคนนะคะเดี๋ยวอันนี้ขอเช็คอิน
เก้าคนใช่ค่ะ
โหลดกระเป๋าอะไรเข้าไปให้เรียบร้อยกัน
เดี๋ยวไปนั่งแล้วเดี๋ยวเขาไปนั่งข้างในกันเนาะ
ใช่ครับผม ไป ได้ gift set ด้วย
เข้ามานั่งข้างในแล้วนะคะมานั่งรอที่เบอร์เกอร์คิงก็คือเดินหาร้านอาหารทั่วเลย
วันนั้นเขาดูในเว็บ
แต่ว่าหาไม่ได้
ไม่มีค่ะ
ได้แค่เบอร์เกอร์คิงจ้า ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็ไปขึ้นเครื่องแล้วเนาะ
อาหารบนเครื่องนะคะ มีพาสต้ากับอะไรนะ chicken chicken อะไรไม่รู้ไหนแกะซิ
Chicken ข้าวอ่ะ
ข้าวไก่ว้าวพาสต้าของเรา
นี่นี่
ว้าว โอ้ยชีส มาแล้วจ้าประเดิม บนเครื่องบินจ้าน้ำส้มจ้า ลงรองเท้าบูทใครด้วยก็ไม่รู้แล้วข้างล่าง
ลงรองเท้าหนู
โอ้
โอ้ my god
โอ้ my god ไม่ได้กินขอเขาใหม่ไหม น้ำนางเอกหอมเสื้อก็หอมด้วยเลย หนึ่งกลุ่ม
ตอนนี้มาอยู่ที่อาบูดาบีแล้วนะคะ
อาบูดาบีค่ะ
อาบูมา transit เครื่องประมาณห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง อันนี้ก็นั่งดูซีรีส์แล้วก็มีคนฟิต
ออกกำลังกลาง food court ส่วนคนอื่นส่วนคนอื่นคือนั่งกินนั่งดูซีรีส์นะคะ ตอนนี้นะคะนั่งรอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่า
นอนก็นอนไม่ได้
ที่นั่งก็ไม่มีต้องมานั่งบนรถกอล์ฟแต่คนที่เหลือนั่งพื้นนะ ออมเล็ตนะคะ แล้วก็พุดดิ้งอะไรสักอย่างอ่ะ
ดำเลยจ้า เราผู้มากับฝน
ใช่ อากาศแบบน่ากลัวมาก ถึง Amsterdam แล้วค่ะ รอลงคนเยอะมากนะไฟเนี้ยแบบเต็มผ่านตมแล้วค่ะเข้าไปเป็นกรุ๊ปเลยนะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเตรียมไปสถานที่แรกกัน
ใช
เดี๋ยวเราดูสภาพอากาศก่อนว่าจะไปที่ไหนได้บ้างเนาะ
่ อยู่สถานีรถไฟนะคะ เดี๋ยวเดินไปที่พักแล้วคือขึ้นลิฟต์แต่ประตูไม่ปิดอ่ะ
ใช่
คืออะไรประตูลิฟต์มันไม่ปิดอ่ะ
ไม่มีปุ่มปิดด้วยงง
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปเก็บของที่โรงแรมแล้วเดี๋ยวดูว่าไปไหนต่อ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
ชิหายแล้ว
ถึงโรงแรมแล้วนะคะ อยู่ใกล้สถานีมาก เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ นี่ outfit ของเราวันนี้ถอยมาถอยมาถอยมา
เควันนี้จะไปเป็น City Walk ก่อนเนาะ ตอนแรกอะแผนของเราคือจะไปซากุระไปดูซากุระแต่ทีเนี้ยเหมือนฝนมันตกด้วยหลายๆอย่างก็เดี๋ยว
แล้วเรามาถึงช้าด้วยใช่
ใช่ก็เลยจะเปลี่ยนไปเป็นพรุ่งนี้เช้าแทน วันนี้ก็ไปเดินเล่นในตัวเมืองของ Amsterdam ค่ะ
เก็บบรรยากาศในเมืองมาฝากกันไป
โอ้ยหนาวมาก
Get, get, get low when the whistle go.
เราขึ้นเฟอร์รี่
ใช่ ก็คือที่แรกจะไปจะไปร้านอาหารก่อนเลยหิวมาก จะเป็นร้านที่ชื่อว่า
อ่านไม่ออก
เดี๋ยวแปะไว้ข้างล่างนะ ชื่อนี้แหละ <laughs> โอเค มันจะเป็นร้านบรรยากาศแบบว่าติดทะเลเลยอะไรเงี้ยนั่งชิลๆใช่
ใช่จะอารมณ์แบบหาดทรายเนาะ beach beach นิดนึง
บีดบีดในอากาศหนาวๆเรามาดูกันว่าจะรอดไหมไปค่ะ
<laughs>
Running up to see her. There must be something about her features.
แรงมาก ลมแรงมาก หนาวมากด้วยนะ ร้านชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ เวลคัมที่ร้าน
ไม่ใช่ชื่อร้านหรือเปล่า
เดี๋ยว อ่ะไปค่ะ
All up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day. Yeah.
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาเดินเล่นเก่าเรือเฟอร์รี่
ที่จะ แบบ
ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นแนวแบบกราฟฟิตี้ก็จะแปลกๆ หนาวมาก
หนาวและลมแรงมาก
Fuck.
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟที่ดัง
ชื่อดังนะคะ
ใช่ค่ะ
สีฟ้าตรงนี้นะคะ ที่น้องจะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายใส่โคนสีฟ้าๆแล้วก็มีชีสเยอะๆ ต่อไปเราก็กำลังจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนช้อปปิ้งเลย โอ๊ยฝนตกเข้าตา <laughs> ฝนตกตลอดแต่ชีวิตก็สู้มากเนาะ
ใช่
มีพาคนมาเสียทรัพย์แล้วหนึ่ง พาคนมาเสียทรัพย์ ตอนนี้ก็ถึงห้องแล้วนะคะ เหนื่อยมากก็คือเราไปได้อะไรมานะ
ใช่ค่ะ เราไป Primark มาก่อนอันดับ่แรกได้เสื้อ
ใช นี่ได้เสื้อตัวนี้เลย
ตัวนี้
คือมันหนาวมาก แล้วต้องการเสื้อ แล้วก็ได้มาในราคา สิบ ยูโรเท่านั้นทุกคน คือแบบ
ใช่ถูกมากแล้วก็ซื้อหมวก
อิ่มเอมใจ
กันมาคนละใบ
อ่าใช่ หมวกกันฝน เพราะว่าตั้งแต่เราเดินก็คือฝนตกแบบปล่อยปล่อยปล่อยแบบให้ป่วยอ่ะ
ฝนตก ใช่มันแบบตกตกหยุดหยุดอย่างนี้
เออ มันน่ารำคาญเลยเดี๋ยวซื้อหมวกมาใส่ เพราะกางร่มก็กางไม่ได้ ลมแรงมาก ร่มหักเลย <laughs> น่ากลัวมาก แล้วเราไปได้อะไรมาอีกคะคุณมิกเอามาโชว์แล้ว อันนี้ตื่นเต้นมาก ว้าว ได้น้องซีลีนมานะคะ
ประเด็นคือไม่ใช่แค่ถุงเดียว
<laughs> คือห้ามใจกันไม่อยู่ไม่มีใครห้ามใครอ่ะ
น้องมาสองถุงเลยจ้า
เออคนละสีไปเลยจ้ะแม่ ก็คือเราตั้งใจมาเอาน้องอยู่แล้ว เราไม่ได้เอากระเป๋ามาเลยจากที่ไทยเนาะ
ใช่
ก็กลับมาหิ้วน้องเนี่ยกลับไป
ก็กะซื้อวันแรกเลย
ใช่ราคาก็ถูกกว่าไทยแบบค่อนข้างเยอะ ถ้าซื้อมาใช้ก็ทุกคนแนะนำให้มาซื้อที่ฝั่ง Europe นะคะ และเดี๋ยวต่อไปเราจะไป
ไปไปไหนล่ะไปกินข้าว
ไปกิน เดี๋ยวจะขอพักเท้าสักหนึ่งชั่วโมงก่อนแล้วจะออกไปหาข้าวกินไปตามดูกันละกันเนาะ
ไปกินข้าว อืม
โอเค ขอพักแป๊บ
เดี๋ยวให้ดูห้องเดี๋ยวให้ดูห้องก่อน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องก่อน ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ร้านอาหาร ชื่อว่า Downtown Burger นะคะ ซึ่งอยู่สถานีใกล้ๆกับเซ็นทรัล ก็คือถัดจากเซ็นทรัลมาสถานีหนึ่ง
เราสั่ง Amsterdam เบอร์เกอร์แล้วก็เป็น tenderloin นะคะแบบสองร้อยกรัม
อืม
ก็ประมาณนี้แล้วก็มีน้ำสองแก้วใช่
ไม่เรียกว่าน้ำนี่เรียก
เออไม่เรียกว่าน้ำหรอ
ขอเที่ยวกับหน้าหน่อยค่ะ
ว้าว
คือใหญ่เท่าหน้าเบอร์เกอร์น่ากลัวมาก
เข้ามืออ่ะ
น่ากลัวมากเบอร์เกอร์
เป็น Amsterdam เบอร์เกอร์นะคะเขาจะเป็นแบบ
เออ
double cheddar double bacon double ทุกอย่าง
double ทุกอย่าง เออ กินเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้ก็คืออิ่มมากกินไม่หมด
ใช่ค่ะ
เบอร์เกอร์ไม่หมดแน่ๆ
แน่นมากมันเยอะมาก
แต่ตัว tenderloin หมดเนาะ
ใช่
เสียดายน้อง ตอนนี้ก็กำลังจะนั่ง metro กลับที่พักนะคะ ก็จบทริปของวันนี้แบบง่ายๆรวดเร็วแล้วก็ง่วงมาก
ง่วง ยิ้มยิ้ม
คือวันนี้ไม่ค่อยได้เที่ยวได้เต็มที่เท่าไหร่ เพราะหนึ่งเลยคือล้ากับการนั่งเครื่องมาด้วย
ใช
ถึง่ช้านิดนึง แล้วก็ฝนตก
ใช่อากาศหนาวลมแรง
อากาศหนาวทุกอย่างไม่เป็นใจใดๆเลย
ลมแรงมาก
ใช่ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปลุยกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอให้พรุ่งนี้ฝนไม่ตกเถอะ
ไม่ขอให้ไม่ตกทั้งทริป
เออ ขออย่าให้ตกแล้ว แล้วก็แบบซากุระก็ยังอยู่บนต้น อย่าได้ร่วงลงมา
ใช่
เออ แค่นั้นแหละ โอเคค่ะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะเช้าวันที่สองนะวันนี้มากินข้าวเช้าที่โรงแรมเยอะมาก
Morning อ่ะ ประมาณนี้
อร่อย อร่อยใช่ไหมพี่วา <laughs> ยัง
<laughs> อร่อยมากยังไม่ได้ชิม
ยังไม่ได้ชิมแต่ว่ามีคน confirm <laughs> เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปในเมืองต่อจริงๆแผนของเราคือซากุระแต่ฝนมันตกไม่หยุด
ฝนตกหนักมาก
ก็เลยเดี๋ยวขอเลื่อนไปวันอื่นก่อนละกัน ไปเดินในเมืองไปหาแอนแฟรงอะไรพวกนี้
เห็นไม่รู้อะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะไปบรัสเซลต่อเบลเยียมนะคะ
ใช่
ก็ตามไปดูกัน ฟ้าดีมากทุกคน happy ดูดิ the gang มีความสุขมาก โอ๊ยน้องหมาขอไมค์ก่อน
<laughs> จัดผมกัน
ก่อน โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากที่พักแล้ว
ต้องตกใจขนาดนั้น
แล้วก็มาแอนแฟรงอะแต่เราไม่ได้เข้าไปดู
ใช่แอนแฟงเป็นบ้านแอนแฟง
เรามาถ่ายรูปแค่ข้างหน้าประตูนะคะ
ใช่เอาหมุนหมุน
อยู่ตรง อยู่ตรง
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้นี่จะมีประตูแอนแฟรงอยู่
อืม
เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูว่ามีป้ายเล็กๆนะนี่
ใช่
แต่คือทุกคนข้างหลังแอนแฟรงคือสวยมาก
เอาหมุนอีกรอบ สวยมาก
<laughs> สวยกว่าหมุน อ่ะด้านหลังแอนแฟรงจะเป็น
มุมประมาณนี้
มุมประมาณนี้นะคะคือยืนถ่ายรูปตรงนี้ก็คือแบบ
สวยมากเราฟ้าดีมาก
cool มาก ขอบคุณที่ฝนหยุดตกโอ้
ใช่ คือดีมากแบบดีเลย
เออเลิศมากค่ะทุกคน โอเค หลังจากนี้เราก็จะไปกินแพนเค้กกันต่อนะ ถ้าทัน
ทัน ถ้าทันนะ
ถ้าทันเราก็จะไปบรัสเซลต่อเลยนะ เดี๋ยวไปเจอกันละกันค่ะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สถานีที่เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถ FlixBus ต่อนะคะ เดี๋ยวต้องเดินไปนิดนึงแหละ ก็ตอนนี้เหลืออยู่สองคนนะ ไม่รู้คนอื่นจะตกรถหรือเปล่า เพราะว่าแบบมาไม่ทันรถไฟรอบเมื่อกี้นะคะ ก็รอดูว่ายังไง
อันนี้คือเราจะขึ้นรถ FlixBus ไปบรัสเซลต่อนะ ไป
เบลเยียมค่ะ
ไปเบลเยียมค่ะ
ใช่
โอเค
ลุ้นอะตอนนี้ลุ้นมาก นี่นะคะจะมีป้ายเขียวๆอย่างนี้คือที่ขึ้นรถ FlixBus นะคะ สภาพสองคน
หนาวมาก
คือมันต้องเดินยืนอยู่แบบตากลมอ่ะ ก็เลยคุ้มขนาดนี้เพราะลมเย็นมาก ตอนนี้รอเพื่อนคนอื่นอยู่แล้วก็รอรถมานะคะ
ถึงที่พักที่สองแล้วคืนที่สองของเราในยุโรปนะคะ
ใช่ ซึ่งที่พักอยู่ไกลมาก
มันจะเป็นเดินขึ้นเนินอะแล้วก็มีลมแรงอะไรเงี้ยแล้วเราหอบกระเป๋า
ลม ก็เลยเหนื่อยมากเลยนะอืม
เหนื่อยล้านิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่อ วันนี้รู้สึกน่าจะไป Royal Palace ใช่ แล้วเดี๋ยวจะดูต่อว่าถ้ามีเวลาพอจะไปที่ไหนต่อก็เดี๋ยวตามดูกันในคลิปนะคะ
ใช่ ไปค่ะ
แต่ก่อนอื่นขอ
ไปกินข้าว
เดี๋ยวจะกินข้าวกันหิวมาก
ไม่ไหวแล้ว
นั่งแต่ว่าจริงๆอะนั่งรถบัสมาจากปารีสไม่ใช่ปารีส
ไม่ใช่ จาก Amsterdam
เออมาจาก Amsterdam ประมาณสามชั่วโมงมาถึงบรัสเซลเบลเยียมก็ไม่ได้นานมาก
ใช่ ใช่ ไม่ไกลมากเท่าไหร่
ข้างทางสวยด้วย ก็ถ้าใครสนใจมา route นี้ก็ลองดูได้นะคะ ไปค่ะ
Moments later.
ถึงแล้วนะคะ โอ้โหแสง
โอ๊ย <laughs>
เอาเอาเอาหัวบังแสงนิดนึง
อ่ะ
อ่ะ ก็มาถึง Royal Palace แล้วนะ ซึ่งเราอ่ะไม่ได้เดินเข้าไป
ใช่
Royal Palace ตรงนั้นเรา
เพราะว่าปิดแล้วด้วย
มันปิดแล้ว แล้วเราก็มาถ่ายตรงที่มันอยู่ข้างหน้าก่อนถึงอ่ะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่คือมันสวยมาก
ใช
เดี๋ยวเราจะเอาคลิปแปะแล้วก็รูปแปะให้ดู
่ เอารูปแปะให้ดูนะคะ
คือถ้าใครมา Royal Palace แวะถ่ายตรงนี้นะคะ คนไม่เยอะ แล้วก็สวย แบบ
ใช่
สวยจริง แต่จะถ่ายยากหน่อยเพราะว่า
สั่นมาก ลมแรงนะ ลมแรงมาก
เออกระโปรงเปิดหมดเลยเด้อ
ก็ใครมีหมวกก็เอาหมวกมาใส่นะคะ เพราะว่าไม่งั้นผมแบบจะปลิวแบบนี้เลย
<laughs> สภาพใช่ใช่ต่อไปไม่แน่ใจจะไปที่ไหนต่อเรา
เดี๋ยวลองเดินไปน่าจะเป็นแบบ
สแควร์อะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรกองปลาสหรืออะไรแบบเป็น Grand Palace อะไรสักอย่างนะคะในเมือง
เป็นแกรนด์พาเลทอีกที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูแล้วกันเนาะ
อืม
เสร็จนี่ก็คงจะกลับแล้ว
ใช่เหนื่อยมาก
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงมอนเดสอาร์ตที่เรามาอยู่ตรงนี้ก็คือมาหลบลมอยู่ แล้วก็มีท่านผู้หนึ่งกำลังเปลี่ยนแบตกล้องก็คือตรงนี้สวยมากทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดู
เปลี่ยนแบตก่อน ถ่ายจนแบตหมด
สวยจริงๆมอนเดสอาร์ตตรงเนี้ยเป็นทางผ่านระหว่างเดินไป
จาก Royal Palace นะคะ ไป Grand Palace
ดังนั้นก็แวะนะคะที่นี่ไปดูวิวกัน เห็นไหม ไม่เห็น <laughs> ขอขึ้นอีกนี่ สวยมาก แบบว้าว ขึ้นหลบผิดทาง
เนี่ยสวยมากเลย
สวยมากทุกคน แวะนะ เหมือนเขามีรับน้องอะไรกันสักอย่างนะคะ มี mermaid ว่ะ เกิดขึ้น เอาอีกที่ โอ้โห เจ็บเท้ามาก ตอนนี้ก็คือเจ็บไม่ไหว ดูรองเท้าเลย แล้วดูพื้นดิ คือมันเป็นหินอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่แต่คือมันแบบเป็นทางลาด ไม่เนินขึ้นก็เนินลงมีสองแบบ ถึง Royal Place แล้วทุกคน
ไม่ใช่ Grand Place
เอา เอาใหม่ เอาใหม่ใหม่
Grand
ถึง Grand Place แล้วครับทุกคน
ใช่ค่ะ
สวยมาก อากาศกำลังแบบ twilight อะ
ช่วงนี้คนน้อยด้วยนะ
เนี่ยอ่ะให้ดูเมฆก่อน คือพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินแต่ตอนนี้กี่โมงคะทุกคน
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งแล้วยังไม่ตกดินยังถ่ายรูปได้อยู่ก็คือแบบปังปุริเยมากมีเวลาเที่ยวนะมาช่วงเนี้ยเลย
ใช่ค่ะ เดินตั้งแต่ Royal Palace แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ
เออผ่านมอนเดสอาร์ตเนาะแล้วก็มาจบที่ตรงนี้
อืม
จะได้รูปปังๆนะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็จะจบของวันนี้แล้วเนาะโอเค บ๊ายบาย
The next morning.
สวัสดีค่ะ ก็เช้าวันที่สามของทริปเนาะวันนี้เราจะอยู่บรัสเซลอีกวันหนึ่ง
สามแล้วใช่
แล้วก็เดี๋ยวตอน่กลางคืนจะเดินทางต่อไปสวิตเซอร์แลนด์
ใช ใช่ค่ะ จะนั่งเป็น night bus เนาะก็คือนอนในรถเลย
ใช่ วันนี้ก็จะเก็บเที่ยวที่เที่ยวในบรัสเซลต่อจากเมื่อวานเนาะ ก็จะไปแบบพาไปซื้อช็อกโกแลตด้วยอ่ะ
ใช่
ไปกินหอยอีกเหมือนเดิมกินทุกวัน
ใช่ไปกินหอยอีก ใช่แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อนี่ด้วยวอฟเฟิล
ก็เดี๋ยวตามไปดู วอฟเฟิลใช่ go ค่ะ ตรงนั้นใช่ทิวลิปหรือเปล่า ไปดูสิ
เข้าไป
โอ้โอ้ยชอบอ่ะ
น้องน่ารักอ่ะ
happy happy มาก ดูดิ
อุ๊ยมันสดใสมากเลย
แล้วคือเป็นความลงตัวระหว่างม่วงกับชมพู
ใช่
สวยมาก ถึงแล้ว
ใช่ค่ะ ชื่อว่า
ปาก
ดูชิน
ทำไมมันแผ่วแผ่ว
ไม่ได้ไม่ได้กี้เอลิก
มันแผ่วนะ
ไม่ออก
เมื่อกี้เอลิกอ่านออกใช่ไหมมันชื่ออะไรนะที่เนี่ย
ไหนมามันชื่อว่าอะไร
อ้าวเมื่อกี้เอลิก search อยู่
ก็เรานั่งรถบัสเลยจาก
ใช่จากที่พักมา
ที่พักมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เดินนิดเดียว
สวยมาก อลัง
ใช่
ใช่ใช่
มากแล้วช่วงนี้มีดอกแบบดอกทิวลิป
นี่ค่ะ
เป็นสวนเลยเป็นทุ่งเล็กๆ อยู่ตรงนี้
เป็นสวนเลย
เป็นสวนเป็นทุ่ง
<laughs> เป็นสวนกับเป็นทุ่งเล็กๆไม่
เอ้ยใช่
เป็นเป็น
เหมือนกัน
พูด
วงกลม
เออ
พูดไม่รู้เรื่องนั่นแหละ ก็คือสวยมากนะทุกคนอลังการมาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวขึ้นรูป โอเคค่ะแล้วเดี๋ยว
ต้องมานะคะ
ๆไปเดินอีกฝั่งหนึ่งต่อ
เดี๋ยวเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งว่าเป็นยังไง อ้าว ถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ก็คือเดินไม่ถึงฝั่งโน้นสักที ตอนนี้ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อ
หิวมากค่ะแล้วอยู่ตรงนี้ประมาณชั่วโมงกว่าได้เพราะว่า
ใช่ ถ่ายรูปนานมาก
เฮ้ยแต่มันสวยมากจริงๆอะมันสวยทุกมุมเลย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านค่ะ
ไปค่ะ
ไป น่ารักจังเลยไฮหิวแล้วใช่ไหม <laughs> วันนี้จะกินอะไร
อาหารน่ากินมากเลยคือแบบแบบเลือกไม่ถูกจะกินอะไรดี
หอย ขอดูเมนูหน่อยสิคะ
ไม่แพงไม่แพงแบบ lunch ก็แบบสิบเจ็ดสิบแปดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคอยู่นะเออถึงร้านแล้วนะคะ
ใช่ ก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ
ร้านที่เรากินชื่อเชสติออนเดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ให้ตรงนี้ละกันอ่ะ
อืม
ก็คือเห็นเขาบอกว่าชื่อดังเรื่องของไอตัวเมนูหอย
mussel อืม
เออหอย mussel เนาะ แล้วก็เราก็สั่ง
นี่ค่ะเขาแนะนำมา
เบียร์ที่
อันนี้เขา recommend มานะคะเบียร์ชื่ออะไรแบบลีออนอะไรสักอย่าง
ใช่เป็นไง น่าจะชื่อลีออนก็คือเป็นชื่อร้านเลยนะคะชิม
ใช่น่าจะชื่อร้านเลย อ่ะเดี๋ยวชิม ชิม
เป็นไง กินง่ายอยู่ แต่มีความเปรี้ยวๆ
อืม ใช่ใช่
โอเคอยู่นะ อันนี้ก็คือกินด้วยกันสองคนเนาะ ก็คือต้องโดบเพราะว่ามันหนาวมาก เราต้องการความอ่บอุ่น <laughs> ไม่ได้ขี้เมาแต่อย่างใดนะไม่ใช่
ใช ถูกต้อง <laughs>
น่ากินมากเลยของพี่วา
สั่งแบบจัดเต็มมากแม่
มาเดินเล่นแล้วหลังจากเมื่อกี้กินข้าวอิ่มแบบอิ่มมากอิ่มจะอ้วกแต่คืออร่อยมากเนาะร้านนั้นนะเชอรี่ออน
อิ่มมาก ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามาเดินแถวกองปาร์ตนะคะ มาเดินเลือกซื้อนี่
ช็อกโกแลต
<laughs> ได้กันมาแบบเป็นถุงเลยอย่างงี้ แล้วก็ได้น้องคนนี้ที่หัวหายไปแล้ว
กินไปแล้วอ่ะ
ใช่มาเบลเยียมก็ต้องกินช็อกโกแลตนะคะ ต่อไปก็ไปคาเฟ่
อ่าไปร้านขายของหวาน
ไปกินต่อตามไปกันครับผมโกโก้
ใช่
แมลงชิ้นใหญ่มาก
ว้าว